เฮ้ยตื่นเต้นอะเหมือนจะได้เจอจริง
ไม่เอา
ไม่เอาหรอว่าคนรอบตัวเลี้ยงแมวเยอะมากแล้วเจอใครก็จะชอบขายการเลี้ยงแมว
ใช่เพราะว่ามันดื้อต่อชีวิตนี้ฉันก็เริ่มขายอีกแล้วดูสิ
เออ
<laughs> เป็นการ
ใน episode นี้นะคะ จูนจะพูดถึง New Year Resolution ที่จูนแอบอยากทำมากๆๆๆๆๆๆมาสักพักแล้วแหละ แล้วเอาจริงๆคนรอบตัวจูนเพื่อนๆก็เลี้ยงแมวเหมือนกันทำสิ่งนี้เหมือนกันนั่นก็คือการเลี้ยงแมวนั่นเองนะคะ ยิ่งตอนนี้เรากักตัวอยู่ในคอนโดเนาะการถ้าเราจะไปเลี้ยงสัตว์อื่นมันก็มีความยากนิดนึงจริงแมวก็เป็นสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งที่ใช้พื้นที่ไม่มากนะคะแล้วก็ช่วยแก้เหงาได้ด้วยค่ะวันนี้ค่ะจูนก็เลยจะมาคุยกับเพื่อนจูนคนหนึ่งที่เขาก็มีประสบการณ์การเลี้ยงแมวตัวแรกไปไม่นานนะคะขอต้อนรับพี่ PEACHII พิชญาชัยชนะหรือว่า PEACHII สตีเฟ่นโอปป้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ PEACHII สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่บรรยากาศอยู่อังกฤษใช่ไหมตอนนี้
ใช่แล้ว
เป็นอย่างไรบ้างคะสถานการณ์
สถานการณ์ก็คือน่าจะคล้ายๆไทยหมายถึงว่าก็อยู่ในช่วงล็อกดาวน์และ work from home ต่างๆค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้
ทำไมได้ยินเสียงหวอหรือเสียงรถหวออะ
เป็นปกติมากนี่คือลอนดอน
เอาเลย <laughs>
เฮ้ยนี่คือลอนดอนไม่ว่าจะโควิดหรือไม่โควิดถ้าเกิดว่าแบบมาแล้วไม่ได้ยินเสียงหวอก็คือไม่ถึงก็คือลอนดอน everywhere ต้องเป็นเสียงหวอ
โอเคค่ะ อ่าโอเค ซึ่งอ่ะวันนี้หนูจะมาคุยกับพี่ PEACHII เรื่องการเลี้ยงแมวเป็นครั้งแรกค่ะ เพราะว่าหลายๆคนแบบช่วงล็อกดาวน์ไงก็จะมีความรู้สึกว่าเหงาอยากจะได้เหมือนเพื่อนมาอยู่ในห้องคอนโดด้วยไหมหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็เห็นว่าพี่ PEACHII ก็เลี้ยงแมวอยู่ใช่ไหมคะน้องอยู่ไหมคะตอนนี้น้องอยู่ตรงไหนคะ
ใช่ ค่ะ น้องอยู่จะเจอน้องไหมอะจริงๆแล้วนั้น
เจอน้องได้ปะเจอน้องได้ปะ
เจอได้เจอได้ เจอได้นะ
แต่ว่าน้องจะแบบไม่ชอบโดนบังคับหรือเปล่าแบบหมายถึง
น้องจะคือจริงน้องเป็นน้องเป็นเด็กน่ารักเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆอ่ะพีทแบบพีทก็อุ้มมาใส่กล้องบ่อยคือช่วงนี้พีท stream เกมเนี่ยพีทก็จะแบบอุ้มมาทักทายคนดูอะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆก็คือน้องก็จะแบบเป็นเอือมๆแต่ว่าน้องน้องก็โอเคนะคือน้องก็จะมาเจอได้นิดแบบว่าแบบแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบว่า
อืม ค่ะ <laughs> ประมาณหนึ่งรับแขกนิดนึง
eventually เราอาจจะแบบเออแต่ช่วงนี้เขาก็กำลังแบบเรียกร้องความสนใจอยู่คือนี่ก็แบบปิดประตูกั้นแมว
เรียกน้องอ๋อโอเคเดี๋ยวน้องน้องชื่ออะไรกินกินนะคะ
บัมกินค่ะ
อ๋อบัมกินบัมกินเนาะ
ใช่คนชอบคิดว่าบางคนจะเรียกผิดว่า pumpkin
มันมาจากอะไรอะบัมกินน่ะ
เพราะแต่ว่า คือจริงๆอ่ะพีทน้องเป็นแมวส้มอะค่ะแล้วพีทตั้งใจจะตั้งชื่อน้องว่า
อา
pumpkin
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นสีส้มแต่ว่าวันแรกที่พีทไปรับตัวเขาอะแล้วก็นั่งรถกลับบ้านอะน้องแบบเป็น
อา
nervous อะน้องตื่นเต้นมากอะน้องก็เลยรี่คู่ใส่พีท
อา
แบบอุ้มไว้แล้วก็รี่คู่ลงมาเลยใส่เราอะเราก็เลย <laughs> ก็บอกโอเค you're a bum now
ไม่ได้ ไม่ได้ชื่อ Pumpkin อีกต่อไป
เออหล่อนไม่ชื่อ Pumpkin แล้วหล่อนต้องชื่อก้นจากนี้ไปหล่อนคือ
โอ๊ ย
Bumpkin แต่จริงๆ Bumpkin เป็นคำศัพท์จริงๆด้วยนะใช่จริงๆก็คือคือในความตั้งใจแรกคือเพราะว่าน้องต้องเป็นตูดแล้วเนื่องจากน้องรีคู่ใส่เราแต่ว่าจริงๆ Bumpkin ก็มีความหมายคือเขาแปลว่าแบบเออเหมือนคนต่างจังหวัดซื่อๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ Bumpkin ใช
อ๋อเหรอ น้องเหมือน่โดนแกล้งนิด <chuckles> ตอนแรกจะได้ชื่อแบบน่ารักมาก Pumpkin
ใช่ ฉันสิโดนแกงน้องรีคู่ใส่ฉัน
<laughs>
like hey คือตอนแรกอะประเด็นคือพีทเอาเขาใส่กระเป๋าก็ปกติกระเป๋าที่แบบคนเขาฮิตใส่กันนะกระเป๋าแบบไอ้ที่เคยเห็นป่ะคะที่เป็นเป้แล้วก็แบบเป็นเป้เป้แมวอะ
เออ ค่ะ อา แล้วก็มีช่อง
ใช่อะไรเงี้ยอุ้ยสูซื้อมาแบบตื่นเต้นมากแบบว่าอุ้ยจะต้องไปรับน้องด้วยนี่นี่พอเอามาปุ๊บแล้วน้องก็รีคู่คือคือตอนแรกน้องเขาร้องเยอะน้องเขาอยู่ในกระเป๋าแล้วเขาก็ร้องเยอะพี่ก็แบบโอ้ด้วยความเป็นแม่เนาะ motherhood kicks in ก็เลยแบบ
เออ <chuckles> <chuckles> เออ <laughs>
เปิดกระเป๋าแล้วก็อุ้มน้องมาไว้ที่แบบเอามาอุ้มอ่ะก็แบบโอเคสงสัยน้องต้องการแบบว่า
เออ ๆ
living being touch อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
เออ ๆ
เอาน้องออกมาอุ้มด้วยความรักแล้วน้องก็
<laughs> ต้อนรับแม่ใหม่
ใส่พีไม่พอแล้วก็คือต้องใช่แล้วก็ใส่กระเป๋ากระเป๋านั้นก็คือเป็นแบบ
อืม
disposable bag ก็คือใช้หนึ่งครั้งทิ้งเลย
<laughs> เฮ้ย อย่างงี้ดีเลย งั้นถามคำถามแรกเลยแล้วกันค่ะพี่ PEACHII อยากให้ย้อนไปอะว่ากว่าจะได้น้อง
<coughs>
Pumpkin ตัวเนี้ยมาเริ่มยังไง ทำไมอยู่ดี ๆ ตัดสินใจเลี้ยงแมวคะ
โหจริงๆของพีทมันเกิดขึ้นเร็วมากอะคือพีทอะ <coughs> เหมือนพีทเริ่มมาจากแบบพีทคุยกับพี่ทอม Room สามสิบเก้าอะพี่ทอมพี่ทอมอิสระคือพีทก็กลับไทยแล้วก็ไปเจอไปทานข้าวกับพี่ทอมอะไรเงี้ยไปทานข้าวกับรุ่นพี่อะค่ะแล้วเขาก็เลี้ยงแมวอยู่แล้วแล้วเขาก็แบบขายเก่งมากอะคือพีทสังเกตนะว่าหลายๆครั้งอะคนที่ได้เข้ามาอยู่ในวงการ
ค่ะ อืม
<laughs> เลี้ยงแมวเนี่ยมักจะโดนป้ายมาจากใครก็ตามแต่แล้วก็แบบ
อา จริง จริง
หล่อวะอะไรเงี้ยจูเลี้ยงแมวปะคะ
อืมๆ ไม่ได้เลี้ยงค่ะ
จูเลี้ยงแมว
แต่ว่าคนรอบตัวเลี้ยงแมวเยอะมาก แล้วเจอใครก็จะชอบขายการเลี้ยงแมว
ใช
เอ่
เพราะว่ามันดือต่อชีวิตนี้ฉันก็เริ่มขายอีกแล้วดูสิ <laughs> เป็นการขายต่อๆกันไปคือคือพีทไปเจอรุ่นพี่แล้วเขาก็แบบพีทแบบมันดีมากเลยเว้ยการที่แบบได้เลี้ยงแมวชีวิตที่เราจะต้องแบบคือเขาจะไลฟ์สไตล์คล้ายๆพีทประมาณหนึ่งในแง่ที่ว่าเออต้องออกไปทำงานออกไปแบบออกไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาแบบเนี่ยเวลาไปทำงานเหนื่อยๆแล้วกลับมามันก็จะแบบเหมือนมีอะไรให้
อ <laughs> ค่ะ
look forward to หรือก็แบบเออแบบมีเหมือนแบบเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรเติมเต็มชีวิตประมาณหนึ่งคือคือเขาก็เหมือนแบบแต่งงานรุ่นพี่พี่เนี่ยคือเขาก็แต่งงานกันมาสักพักแล้วค่ะกับแฟนเขาอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังไม่ได้มีลูกไม่ได้อะไรแล้วเขาก็แบบพอมีน้องแมวเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นอีก
อา อือ ๆ ๆๆ ค่ะ
step ในชีวิตไปเลยแบบก็คือขายในนาทีนั้นเองคือเราพี่ได้กำลังกลับไทยไปทำงานช่วงนั้นพอดีอะค่ะแล้วก็เลยแบบในนาทีนั้นเองก็คือเท็กซ์หาสตีเวนว่า
<laughs> ค่ะ อืม
โอเคเราจะเลี้ยงแมวนะ ก็คือคงแบบ
เออ ทันที ขายง่ายมาก โอเค
ใช่ขายไงมากแล้วแบบเลี้ยงแมวนะกลับมาถึงอังกฤษปุ๊บก็คือแบบ ก็คือแบบ search ดูพูดคุยกับเพื่อนที่เลี้ยงแมวอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเขาไปรับเลี้ยงที่ไหนอะไรไงเพราะพีทก็ไม่เคยแบบเอาจริงๆพีทไม่เคยซื้อสัตว์เลี้ยง
อืม อื
มานานมากแล้วคือพีทเลี้ยงเลี้ยงสุนัขที่ไทย
อ ๆ ๆ ค่ะ
มีน้องหมาสองตัวที่ไทยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยก็คือตัวหนึ่งรับมาจากเพื่อนอีกตัวหนึ่งเป็นหมาที่ rescue มาก็เลยคือจริงๆไม่เคยมีประสบการณ์ที่แบบต้องซื้อสัตว์เลี้ยงเองมาก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ อาๆ ๆต้องแบบเช็กพันธุ์ ต้องมีใบ ดูใบ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่ซึ่งพีเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอาจจะเป็น example อ่ะอาจจะเป็น
อืม
lesson ให้หลายๆคนเลยว่า
อา ๆ ๆดีค่ะ
พีทอะ คือพีทอะก็ไม่เคยคือไม่เคยทำอะไรพวกนี้ก็เลยไม่รู้ด้วยว่าต้องเช็คอะไรพีทก็โอเคดูหน้าตาน้องว่าโอเคดีแล้ว <chuckles> แล้วแมวอ่ะแมวเขาก็จะแบบเหมือนต้องต้องมีฉีดวัคซีนอะไรของเขาอยู่สองสามอย่างด้วยอะค่ะก่อน
<chuckles> เออ ค่ะ
ในในช่วงช่วงวัยหนึ่งอะไรเงี้ยคือพี่ก็ดูที่ว่าโอเคเขาเอ่อ breeder เนี่ยเขาฉีดมาแล้วนะเขาทำอะไรมาแล้วบ้างนะอะไรประมาณเนี้ยก็เช็คกับเพื่อนเช็คข้อมูลกับเพื่อนว่าเออรับเขามาช่วงประมาณสามเดือนกำลังดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม พี่ PEACHII ซึ่งมันเป็นเว็บไซต์เลยไหมคะ
ก็
หรือว่ามันเป็นเอเจนซีอีกทีที่เขารวม
ใช่ที่ ที่อังกฤษเนี่ยเขาจะเป็นเว็บไซต์ค่ะที่เขารวมรวมแบบสัตว์เลี้ยงหลายๆอย่างแล้วก็แมวด้วยอะไรเงี้ยคือตอนแรกพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อืม อ๋อ
dodgy ป่าวะ
เออ
ซื้อซื้อแมวมาจากเว็บไซต์อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าคือทุกคนที่พีทคุยด้วยเขาก็จะแบบประมาณนี้เหมือนกันเหมือนเหมือน
ๆ ๆ ๆ <laughs>
connect แรกของเขากับ breeder ก็จะเป็นจากไอ้เว็บนี้แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปดีลกันต่อแบบ personally อะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
อาๆ ๆ
มันไม่เหมือนกับที่ไทยที่แบบเหมือนที่ไทยเนี่ยเท่าที่พี่คุยกับรุ่นพี่พี่เนี่ยคือเขาก็จะแบบไปที่ฟาร์มไป
อา
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ก็ถามคนที่อังกฤษว่าเอ้ยเราเราไม่ต้องไปฟาร์มหรือต้องไปอะไรอย่างนี้เหรอวะเขาก็บอกว่าแบบคือเหมือนที่เนี่ย breeder เขาจะไม่ breed อยู่แบบเป็นฟาร์มอะค่ะเพราะแบบเหมือนจริงๆแล้ว
ค่ะ
hygiene มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรืออะไรสักอย่างประมาณเนี้ยคือเขาติดตรงนั้นส่วนมากเขาก็เลยเป็น
อ๋อ
private breeder กันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ๋อโอเคก็ก็ไหลๆไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เลยก็เลยได้มาเจอน้องคือตอนช่วงนั้นเนี่ยก็อยู่ในเว็บใช่ไหมคะแล้วก็มีจังหวะที่ดูตัว
อา อืม ๆ อืม
<chuckles> คือมันก็จะเหมือนจะคือเราก็ต้องเจอน้องก่อนเพื่อที่เราจะรู้ว่าแบบเฮ้ยเราจะเราเราจะ
อืม ถูกชะตากันจริงหรือเปล่า
ใช่
เออ
ซึ่งซึ่งพี่ก็เจอเจอบัมกินละแล้วเขาก็ในในในล็อตของเขาเนี่ยก็จะมีเขากับพี่น้องเขาอีกสองตัว
ค่ะ
ซึ่งพี่ก็ติดต่อคุยกับ breeder อะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยจะขอไปดูตัวน้องหน่อยว่าเออจะจะเขาบอกออกมาดูไม่ได้น้องอยู่ในช่วงแบบกำลังฉีดวัคซีนร่างกายกำลังแบบ vulnerable เพราะฉะนั้นใช่เขาก็จะกันไม่ให้ใครมาเจอแต่แต่อีระยะเวลาตรงนี้กับระยะเวลาที่จองแล้วก็กำลังจะถูก
อื อ ๆ ๆ อ่อนแอ เออ ๆ ๆ อืม
sold out คือพี่ก็แบบเฮ้ยยังไงวะสรุปสกายคุยกัน
เออ จริงเหรอ แสดงว่าไม่ได้เจอตัวจริงก่อนวันที่จะรับเลย
ไม่ได้เจอ คือคือต้องเรียกว่าไม่ได้ใช่ไม่ได้เจอตัวจริงก่อนวันที่จะรับใช่
อืม
ก็คือไม่ได้เจอตัวจริงแต่ต้องวางมัดจำวางอะไรก่อนนะ
โอ้โฮน้องคือดูแพง
คือ ซึ่งตอนนั้นก็
ดูแบบฉันถูกเลือกแล้ว
ก็ดูเป็นเชิดเออดูเป็นเชิดนิดนึงงงไหมแล้ว
เออ
<chuckles> คือตอนสกายคุยก็เหมือนที่เราแบบซูมกันอยู่ตอนนี้เลยจูนก็คือ
<laughs> คุยกับแมวเงี้ย เหรอ
ใช่ก็คือแบบ breeder ก็จะแบบถ่ายให้ดูแบบอ๋อนี่คือแบบนี่นะ แล้วก็แบบอ่ะพ่อแม่ก็อุ้มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาให้ดูนะ
ตลกมาก
พ่อเขานี่แม่เขาแล้วอีเนี้ยก็คือเป็นชะนีที่นั่งอยู่กับสามีแล้วก็นั่งอยู่หน้าจอมือถือแล้วก็ดูกันแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ <laughs>
แต่แบบคือเดชะบุญมากว่าแบบเหมือนถูกชะตากับน้องตัวเดียวกันอะ
อือ
ก็คือแบบมองหน้ากันแล้วก็แบบคือเขาเป็นคนเดียวที่ขนสั้นนะคะคือในในล็อตเขาจะแบบอีกเพราะว่าเขาเป็นครึ่งเปอร์เซียเพราะฉะนั้นแบบเหมือนอีกสองตัวเขาจะขนยาวแต่ว่ามีเขาคนเดียวที่ขนสั้นแล้วก็เลยแบบมองหน้ากันแบบเออน้องคนนั้นแหละก็เลยแบบก็เลยไม่ไม่ได้มี
ๆ ๆๆ ๆ อ๋อ ค่ะ เออๆๆ
argument อะไรเยอะไม่ได้คิดอะไรเยอะก็เลยแบบโอเคงั้นตัวนั้นนะคือระหว่างช่วงที่รอ
เออ ๆ เออ
จากวันที่เราเจอกันใน <laughs> Skype ถึงวันที่ไปรับเนี่ยก็แบบนี่ก็คือเป็นบ้าก็จะแบบส่งคลิปวิดีโอมาให้ดูหน่อยได้ไหม
เออ อา <laughs> อา ๆ ๆ ฉันวางมัดจำแล้ว อยากจะเห็นสภาพตอนนี้
เออแบบว่าส่งวิดีโอมาให้ดูหน่อยได้ไหมเลยเขาก็น่ารักนะคะเขาก็ถ่ายส่งมาให้ทุกวันเลยแบบว่าเออวันนี้เป็นยังไงแบบน้องชอบคือก็นี่ก็ถามแบบน้องชอบของเล่นแบบไหนก็ไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อนด้วยแบบ
อืม ค่ะ <laughs>
คือเราไอ้จังหวะที่อีแม่เนี่ยกำลังรอน้องมาใช่ไหมเราก็ตื่นเต้นไงแบบโอ๊ยตายแล้วเลี้ยงแมวครั้งแรกแบบก็ต้องไป search ดูแบบ cat toy นี่นั่นนู่นนี่ก็คือขึ้นมาประมาณสี่ล้านอย่างแบบเชี่ยแล้วแมวเขาชอบเล่นแบบไหนกันวะ
เออ เออ ๆ ๆ ๆ
ก็เลยแบบถาม breeder แบบอ๋อ breeder ก็บอกอ๋อน้องชอบเล่นแบบที่มีแท่งๆแล้วก็เป็นลูกบอลให้ chase อยู่อะไรเงี้ยแบบโอ้โอ้เป็นเรื่องเป็นราวมากนี่ก็แบบโอเคโอเคโอเคก็กดมากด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 มารอไว้พอเอาน้องมาปุ๊บก็ไม่เล่นกับอะไรเลยนอกจากตุ๊กตากล้วย
<chuckles> อืม อ้าว <laughs>
<laughs> คือซื้อเตรียมไว้ประมาณแบบเออซื้อไว้เยอะมากอะซื้อไว้ประมาณยี่สิบแบบแล้วก็ก็คือมีอีอ๋อแบบ
อืม
breeder บอกว่าน้องชอบลูกบอลแล้วก็มีเชือกใช่ไหมก็มีอีลูกบอลเชือกเนี่ยประมาณสิบ
ค่ะ สิบ แบบให้เลือกสรร
สิบใช่สิบ
รักลูกมากอืม
ใช่ตอนแรกก็ถามเพื่อนเหมือนกันว่าแมวตาบอดสีป่ะมึง <laughs> แบบเอ๊ะ
<laughs> มันอาจจะไม่ต่างกัน
แล้วแบบ
<chuckles>
ใช่น้องน้องชอบสีไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือไม่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นบ้าก็คือเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนก่อนวันสุดท้ายที่น้องจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบไปพีทไปถ่ายงานที่ต่างจังหวัดพอดีแล้วก็คือช่วงนั้นนะเป็นช่วงเป็นบ้าไงก็คือแบบไปถ่ายงานต่างจังหวัดก็แบบโอเคถ่ายเสร็จแล้วขอแวะเข้า
เออๆ อืม อืม
pet shop หน่อยละกัน <laughs> เข้าไป
เออๆ ๆ ๆ
shop แล้วก็ไปซื้อตุ๊กตากล้วยมาเป็นแบบพี่กล้วยก็คือกลายเป็นว่าเป็นเหมือนเหมือนหมอนเน่าของน้องอะเป็นของเล่นชิ้นโปรดที่แบบทุกวันนี้ก็ยังแบบใดๆก็ยังต้องพี่กล้วยอยู่ก็เลยเหมือนถ้าเกิดว่าใครที่ตามพีทใน
ค่ะ อ๋อ
Twitter หรืออะไรเงี้ยค่ะหรือในดูคลิปน้องอะก็จะเห็นว่าเขาติดอีพี่กล้วยนี่มาก <laughs>
ไอ้แท่งบอลอะไรไม่สำคัญแล้ว พอเจอพี่กล้วย
จากไปหมดแท่งบอลคืออะไร
<laughs> โอเค งั้นเช็กก่อน เพราะดูท่าทางแล้วพี่ PEACHII ดูเตรียมตัวเยอะเหมือนกันเนาะ หมายถึงแบบเตรียมซื้อของแบบทำการบ้านประมาณหนึ่ง
อืม
เลี้ยงแมวครั้งแรก อะไรอย่างเงี้ย เราอยากรู้ว่าอย่างหนึ่งที่เราต้องเตรียมคือต้องเช็กเราด้วยไหมคะว่า นิสัยเราจริง ๆ มันเข้ากับการเลี้ยงแมวไหมอะ เพราะว่าจริง ๆ มันคือการ adopt แบบสิ่งมีชีวิตมาอยู่กับเราเลยนะเว้ย
ใช
มัน่ต้องดูตัวเองด้วยหรือเปล่าว่า ฉันเหมาะสมแล้วหรือยัง หรืออุปนิสัยฉันเข้ากับการเลี้ยงแมวหรือเปล่า
อืมอันเนี้ยพีทพีทเห็นใน brief แล้วแบบพีทก็รู้สึกแบบ เออว่ะไม่เคยคิดถึงตรงนี้มาก่อนเลย
อืม
คือพีทคิดว่าจริงๆอ่ะนิสัยเราเอาเอาตรงๆว่าพีทอะคิดมาตลอดว่า I'm not a cat person น่าจะเคยไป
อืม
The Standard แล้วก็เคยพูดด้วยมั้งว่า I'm not a cat person
เพราะว่าอะไรอะ
คือ พีทอะพูดมาตลอดเพราะว่าพีทอะหนึ่งคือพีทเลี้ยงหมามาตลอดพีทก็จะคิดว่าเออ
ค่ะ
I'm a dog person definitely แล้วก็พีทรู้สึกว่า I'm too much of a cat to have a cat คือพีท
อ๋อเพราะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนแมว
พี่รู้ ใช่คือพี่รู้สึกว่าพี่เป็นคนแบบ independent แล้วก็แบบ like I don't care แล้วคือถ้าเกิดพี่จะมี addition อะไรเข้ามาในชีวิตพี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากต้องคอย please ใครไม่อยากต้องคือคือเราได้ยินความแบบทาสแมวมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าแมวมันจะต้องเป็นแบบเป็น
อา <laughs>
creature ที่แบบหยิ่งยิงแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยเชิดเชิดแล้วเราก็จะต้องคอยแบบเป็นทาสมันซึ่งซึ่งพี่อะรู้สึกว่า
อือๆ ๆ ๆ อือ ๆ
I can't I can't have a cat because I'm too much of a cat คือพี่ก็จะเป็นแบบเป็นเชิดเชิดแนวนั้นอะไรเงี้ยก็คิดมาตลอดว่านิสัยเราไม่
<chuckles> โอเค
ไม่เหมาะ
ค่ะ
แต่แต่พอมีแมวจริงๆแล้วอ่ะพี่คิดว่า คือนิสัยแบบเอาจริงๆไม่ค่อยเกี่ยวอะไรเท่าไหร่เลยอ่ะคือนิสัยเดียวที่พี่ถ้าถ้าพูดถึงนิสัยนะที่ควรจะมีจริงๆแล้วอ่ะสำหรับทุกๆคนที่จะมีแมวเลยก็คือก็ก็คือต้องรักสัตว์อ่ะก็คือแบบโอเคที่จะมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยนอกจากนั้นนิสัยอื่นๆคือพี่คิดว่า
อืม อืม อา
it doesn't really matter เพราะว่าแมวก็มีหลายนิสัยอ่ะ
อา ๆ ๆ ก็จริงคือแล้วแต่พันธุ์แล้วแต่ตัวเนาะอืม
คือ แมว ใช่ใช่เพราะเพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วแบบเราไม่สามารถ generalize ได้ว่าอ๋อแมวมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกตัวนั่นแหละคือแมวบางตัวก็แบบขี้อ้อนมากๆหรืออะไรอย่างงี้มากๆเพราะฉะนั้นคือพี่รู้สึกว่าพี่รู้สึกว่านิสัยเราจะ
อืม
compatible กับแมวไหมมันก็จะค่อยรู้ตอนที่เราเจอเขาหรือเราเลี้ยงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาค่ะ
ซึ่งเพราะฉะนั้นก็คือนิสัยที่ต้องมีก็แค่แบบต้องเป็นคนรักสัตว์แล้วก็เป็นคน open minded เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าน้องที่จะมาอยู่กับเราจะนิสัยยังไงจริงมันเหมือนมีลูกอะค่ะ
อืม อื
คือจริงๆถ้าถามว่าอยู่ต้องนิสัยยังไงถึงจะมีลูกคือแบบ
มๆ เออ ๆ ๆ
มันก็แบบเออนิสัยยังไงวะก็จริงๆอยู่นิสัยยังไงก็ได้อะแต่ว่าแค่อยู่ต้องรักเด็กเหรอพร้อมที่จะมีเด็กก็คือแบบต้องรักเด็ก
อาพร้อมที่จะมีแบบรับผิดชอบสิ่งนี้อะเนาะ
ใช่คือคือพี่รู้สึกว่าพี่อะก็ยังไม่ได้มีแผนจะมีลูกเพราะว่าพี่ไม่ได้รักเด็กมากขนาดนั้น
<laughs> ชอบความเป็นคนจริงใจ
ตรงไปมาก
อืม ดีค่ะ <laughs>
คือพี่เราไม่ได้รักเด็กมากขนาดนั้นแล้วพี่ยังไม่ได้รักเด็กมากพอที่จะแบบอยู่กับเด็กคนนึงตลอดช่วงเวลาที่เขายังเป็นเด็กได้อะ ก็แบบคือ
ตลกอะ
ตูนไม่เข้าใจกับบางคนน่ะเขาแบบรักเด็กมากเพราะฉะนั้นพอเขาแต่งงานแล้วเขาแบบเริ่มมีอะไรพร้อมแล้วคือคืออันนี้เราเราพูดถึง
เออ
step ที่ว่าโอเคเราพร้อมในทุกๆแง่แล้วแล้วเราแบบสามารถมีลูกได้แต่แบบเฮ้ยคือบางคนเขาคนที่เขามีนิสัยรักเด็กเนี่ยเขาก็จะแบบ
อือๆ เออ
I can't wait คือแบบอยากจะมีน้องฉันอยากจะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพีทแบบ
<chuckles> <laughs> เฮ้ย อันนั้นคือมองลูกตัวเองอยู่ อาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น สายตาเมื่อตะกี้คือแบบ
นั่นแหละก็คือเพราะฉะนั้นก็คือคือมันเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรือเลี้ยงแมวก็เหมือนกันนะคะคือจริงๆแล้วไอ้พวกแบบ
อาเข้าใจ ค่ะ
cat person dog person จริงๆพี่รู้สึกว่าเอาเข้าจริงๆก็ก็แค่ถ้าอยู่แบบสามารถก็มีมีนิสัยที่ว่ารักสัตว์แล้วก็ค่อนข้าง
อืม
open minded ก็คือโอเคนะสำหรับพี่
ก็เลี้ยงได้เนาะ
เลี้ยงได้
งั้นมาคำถามสำคัญ แล้วก็คำถามสุดท้ายด้วย ใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วอยากจะเลี้ยงแมวแล้ว แต่ว่าก็อยากให้พี่พีชช่วยแนะนำหน่อยว่าเตรียมความพร้อมยังไงอะค่ะ ก่อนที่เราจะรับเลี้ยงแมวจริง ๆ มัน มันมีหลายด้านเนาะ ทั้งแบบด้านสถานที่มันต้องยังไง ด้านเวลาต้องให้เวลากับมันเยอะไหม หรือว่าแบบค่าใช้จ่าย อะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่ว่าเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นสิ่งแรกเลยเพราะว่า
อืม ค่ะ
คือคือเราต้องรู้ว่าคืออันดับแรกก่อนที่จะก่อนที่จะไปถึงแบบ step เช็คความพร้อมต่างๆคือเราต้องรู้ว่าจริงๆแล้วเราเราเอาเขามาเนี่ยคือเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเขา เขาไม่ได้เป็นสิ่งของอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้แบบเขาไม่ได้เป็น
อา
tools ที่จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นนะเขาคือสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นแบบ
อืม ๆ
เราเราต้องรู้เลยว่าการที่มีเขาเข้ามาในชีวิตเนี่ยอย่างที่มันจะโยงกับเมื่อกี้ที่บอกค่ะว่านิสัยเขาเป็นยังไงเราก็รู้ล่วงหน้าไม่ได้เราต้องอยู่ด้วยกันไปเราถึงจะค่อยรู้
อืม
เราแบบเพราะงั้นคือเราต้องพร้อมที่จะรับกับตรงนี้แล้วอะในด้านของ emotional ด้วยคืออย่างย้อนกลับไปตอนต้นถ้าบอกว่าเฮ้ยตอนนี้หลายคนอยากจะมีแมวกันเยอะเพราะว่าอยู่แต่บ้านแล้วก็เห็นคนมีแมวกันเยอะแล้วเราก็เฮ้ยอยากมีบ้างอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าอาจจะต้องแบบเบรกนิดนึงแล้วก็แบบ
อืม ๆ
เฮ้ยเราต้อง aware นะว่า แมวที่เรารับมาหรือเออพาเขามาเขาอาจจะไม่ได้เป็นกับแบบแมวที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เพราะว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตอะค่ะแล้วไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงเราก็ต้องรักเขาเพราะว่าเขามีเราคนเดียวแล้วอะเขา depend on เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นแบบอันนี้สำคัญมากๆเป็นเป็น
อืม อื ม
mindset ที่น่าจะต้องมีเอาไว้ก่อนทีนี้ความพร้อมอื่นๆก็อย่างอย่างที่เมื่อกี้จูนบอกค่ะก็ต้องแบบมีเรื่องเงิน
อืม
ความพร้อมเรื่องเงินเนี่ยสำคัญเพราะว่าแมวเนี่ยเขาคือก็ <laughs> เราไม่รู้ว่าเขาจะป่วยไหมอะ เราไม่รู้ว่าเขาจะต้องการอะไรไหมคือโอเคนอกเหนือจากเรื่องทั่วไปอย่างเช่นแบบอาหาร
อืม
ของเล่นซึ่งเอาจริงๆของเล่นก็ไม่ต้องก็ได้อันนี้ก็เป็นบ้าไปเองอะไรเงี้ย <laughs> ก็ อาจจะ
<laughs>
อาหารแล้วก็แบบคือคือ basically มันคือเขาคือ addition ในชีวิตอะค่ะคือเรามีความพร้อมในแง่ของ financial ที่เราจะสามารถเลี้ยงดู สิ่งสิ่งคนคนหนึ่งหรือแบบสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปได้จนตลอดช่วงชีวิตของเขาหรือเปล่าคือเราต้องนึกถึงตลอดช่วงชีวิตของเขาอะ
อืมเพราะเหมือนมันต้องพาไปตรวจที่โรงพยาบาลเรื่อย ๆ อะไรงี้ด้วยไหมคะ เหมือน หมายถึงแบบมีวัคซีน
ใช่ค่ะ
หรืออะไรที่ต้องแบบจ่ายเป็นค่าอาหารอีก
เป็นระยะระยะ
ก็เป็นค่าใช้จ่ายตลอดเนาะอืม
ใช่ซึ่งบางทีอาหารเนี่ยมันฟังดูง่ายแบบเอ้ยก็แบบข้าวคลุกปลาทูอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือเปล่าแต่ว่าคือจริงๆจริงๆแล้วบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับแมวทุกตัวค่ะ
อืม
คือบางทีแมวพันธุ์ที่เราเอามาอย่างเงี้ยเขาอาจจะ
อืม
เขาอาจจะเหมาะกับอาหารแบบนี้ หรือเขาอาจจะไม่ควรจะแบบเป็นอาหารแบบนี้ หรือบางทีเขาทานอาหารยี่ห้อนี้แล้วเขาแบบเกิดอะไรขึ้นกับเขา ซึ่งเขาต้องเปลี่ยนอาหารกลายเป็นอาหารเวอร์ชันที่ราคาสูงกว่าอะไรแบบเนี้ย
อือๆๆ อืม
คือมันมันจะมี variation ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราต้องเราต้องค่อนข้างพร้อมระดับหนึ่งที่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่ต้องเป็นแบบเนี้ยเราก็เราก็พร้อมที่จะไปให้สุด แล้วมันไม่ใช่แค่แบบปีสองปีที่เราจะต้องอยู่กับเขา คือมันคงจะต้องนานกว่านี้อยู่แล้วตลอดช่วงชีวิตเขาอ่ะเพราะงั้นก็พี่คิดว่าต้องต้องค่อนข้างมีความพร้อมประมาณหนึ่งเรื่องเงิน
อาๆค่ะ
ส่วนสถานที่จริงๆแล้วสถานที่น้องเขาค่อนข้างง่ายนะ พี่คิดว่าแมวอ่ะเป็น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 สัตว์เลี้ยงที่อยู่ง่ายอ่ะ
อืม
คือคือมัน
อืม
<coughs> เปรียบเทียบกับสุนัขก็ได้ค่ะ คือสุนัขเนี่ยอย่างที่อังกฤษเขาต้องมีที่เยอะอะพอเขา energy มาก เขาจะต้องแบบออกไปเดินเล่น ออกไปวิ่ง ออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือแมวเนี่ยเขาก็จะมีช่วงที่เขา high คือช่วงที่เขาแบบมี energy แบบแบบเล่นหน่อยซีเล่นหน่อยซีอะไรเงี้ย แต่เขาจะไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะอะคือคือเขาก็แบบตัวเขาก็ไม่ได้ใหญ่มาก
อา
คือนอกจากใครที่จะเอาแมวพันธุ์ใหญ่มากๆก็อันนั้นพีทไม่ค่อยแน่ใจ แต่ว่าโดยทั่วไปแมวไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็สามารถ
ค่ะ
entertain เขาใช้พื้นที่แนวสูงอะค่ะ ไม่ได้ใช้พื้นที่แนวราบ
อ๋อ แบบกระโดดขึ้นไปอยู่บนแบบ แคบิเนต อะไรอย่างงี้เปล่า?
ใช่ก็อาจจะมีแบบคอนโดแมวอะถ้าจะใครจะเคยเห็นใช่ไหมเขาก็จะแบบเขาอาจจะใช้พื้นที่แนวสูงไต่เอ่อผ้าม่านขึ้นไป
อืม อ๋อ อะฮะ
คืออันนี้มัมกินยังไม่เคยนะ แต่เคยเห็นแบบในในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยที่แบบแมวชอบไต่ไต่ผ้าม่านขึ้นไปปีนโซฟาขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้พื้นที่แนวสูงมากแนวราบอาจจะไม่ไม่ต้องมาก
เออ เออ ๆๆๆ จิก ๆขึ้นไป อือ ๆ
เพราะงั้นพี่คิดว่าหลายคนก็เลยเลือกที่จะมีแมวเยอะ เพราะว่ามันฟิตกับไลฟ์สไตล์ที่เดี๋ยวนี้คนอยู่คอนโดกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย
อะไรหรอ แมวเหรอ
น้องอยู่เป็น background ชอบมาก
จริงเหรอ
คือเหมือนอธิบายอยู่ แล้วก็โชว์ให้ดูว่าเนี่ยแหละค่ะ หนูไม่ได้กินที่เยอะ แล้วก็มานอนให้ดู <laughs>
นั่งนั่งอยู่ตรงนี้ตลกมากเนี่ยเราจะแบบบอกบอกมันคือแมวอ่ะมันน่ารักตรงที่แบบบางทีนั่งอยู่เฉยๆก็นั่งมองแล้วแบบ
<laughs>
แมวกูน่ารักจังนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่มันน่ารักจริงอะ
เนี่ยไม่ทำไมหรอพอพอพอหันไปมองก็จะหันหน้าหนีแบบเปล่าฉันไม่ได้มอง
แบบ attitude ได้อะอืม เออ <laughs>
ตลกดีอ่ะเหมือนมีพีทคนที่สองอยู่ในบ้านจริงๆแบบดีจังเลย
เออ <laughs>
นั่นแหละอ๋อแต่อีกเรื่องหนึ่งที่พีทคิดว่าเป็น
ค่ะ
mistake ที่พีท make แล้วเพิ่งมา
อืม
realize ตอนหลังอะค่ะ ที่อยากจะอาจจะอยากจะฝากไว้กับคนที่จะเลี้ยงแมว
ค่ะ
คือเรื่องของการเช็คสายพันธุ์
อืม
แล้วก็โรคที่จะตามมากับสายพันธุ์ คือแมวเนี่ย คิดว่าหมาก็น่าจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคือแมวอย่างเงี้ยก็เขาจะมีโรคที่มากับสายพันธุ์เขาที่ค่อนข้างแบบเอ่อมีเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แบบพันธุ์นี้จะตามมาด้วยอาการแบบนี้มีค่อนข้างมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
อืม
ก็อาจจะต้องเช็คตรงนี้เยอะนิดนึง ซึ่งซึ่งพีทเองเนี่ยก็ดูคร่าวๆแล้วว่าอย่างของพีทเนี่ยน้องเป็นแมวขาสั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะแบบเออมีแนวโน้มที่พอเขาเริ่มอายุเยอะเนี่ยเขาอาจจะแบบเอ่อใช้แบบเหมือนถ้าเขากระโดดเยอะหลังเขาอาจจะมีปัญหาได้ก็คือเขาอาจจะต้องมี
อืม
supplement ในเรื่องของเออแมวต้องมี supplement ด้วยนะ
เออ อ ๆ
เขาเรียกว่าอะไรนะอาหารเสริมอย่างนี้ป่ะ
อาหารเสริม เออ
ใช่ใช่แมวก็ต้องมี supplement นะก็ต้องดูด้วยว่าแบบจะต้องให้วิตามินตัวไหนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเราโดยเฉพาะแบบเออเพื่อให้เขาแมวต้องได้แคลเซียม in addition to อาหารเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
ก็คือ
โอเค
ตอนแรกเนี่ยพีชดูตรงนี้เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่พีชไม่ได้ดูคือจริงๆแล้วแบบพันธุ์แมวพันธุ์ขาสั้นน่ะเขา
ค่ะ
<coughs> เขาถูกผสมขึ้นมาเพื่อธุรกิจอะจริงๆไม่ค่อยแนะนำ
อ๋อ
เออเพราะว่า
ทุกพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ขาสั้นเลยเหรอคะ?
ใช่ค่ะจริงๆสุนัขก็เหมือนกันนะคือเพราะว่าเขาไม่ใช่
อ๋อ
natural made อะเหมือนจริงๆแล้วเขาเป็น
อืม
human made อะค่ะคือแบบมันมาด้วย demand ของ market อะว่าแบบเอ้ยคนชอบแมวขาสั้นแล้วมันก็น่ารักจังอะไรเงี้ยซึ่งพีทเองก็คือเป็นหนึ่งในนั้นไงที่แบบเฮ้ยแมวขาสั้นน่ารักอะไรเงี้ยแต่เราแบบเราไม่ได้มีประสบการณ์มากพอที่แบบเราจะต้องเราไม่เคยซื้อเองด้วยก็เลยไม่รู้เลยว่าการมันมีการผสมพันธุ์เพื่อเชิงพาณิชย์หรืออะไรขนาดนี้ด้วยอะค่ะซึ่ง
อืม อา เออ ๆ อืม อือๆ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเขาการผสมพันธุ์พวกนี้เนี่ยคือในธุรกิจแบบนี้คือพอเขาผสมพันธุ์ปุ๊บแปลว่าก็คือตัวที่รอดก็คือตัวที่รอดแต่มันก็มีตัวที่มีโอกาสไม่รอดเหมือนกันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันมีปัญหาเรื่อง
อืม อืม
genetic อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวไหนที่ไม่รอดไม่ผ่านสเปค
อืม
market เนี่ยก็อาจจะโดนแบบ bye bye ไป
จริงเหรอ?
ซึ่ง ใช่พีทก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยแหละตอนที่แต่ว่าคือคือตอนนั้นน่ะพีทก็ก็คือรับน้องมาแล้วรักน้องมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนหน้านั้นก็คือไม่ได้ไม่ได้ดู
เออๆ ๆ ๆ ค่ะ
detail ตรงนี้มากแต่ว่าก็อาจจะอยากฝากไว้ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดใครที่จะซื้อน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องดูตรงนี้นิดนึงคือเพราะงั้นมันเหมือนการที่เราไปซื้อเขาซื้อน้องๆที่เป็นพันธุ์เนี้ยมันเหมือนเราไป
อืม
support ธุรกิจ
อา
แบบเนี้ย
ๆ ๆ
ที่คือบางที่เขาก็อาจจะทำแบบดีจริงๆหรือเปล่าวะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็แบบเช็กยากเนาะ จะให้ไปตามแบบเช็กถึงต้นตอ
ใช่ใช่คือจริงๆบางคนเขาก็อาจจะแบบ ethical หรือเปล่าบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้แบบทำแบบนั้นแต่ว่ามันก็มีคือคือมันมีในมุมนี้ที่
อื ม
exist อยู่ด้วยก็อาจจะแบบฝากไว้พิจารณาด้วยถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าจะรับเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ๆ ๆ เออจริง
อืม
มีประโยชน์มาก
ซึ่งไม่ได้แค่น้องพันขาสั้นนะแต่พี่คิดว่ามันจะมีแบบอื่นๆแบบหูพับหรืออะไรพวกพวกที่แบบว่าหน้าตาแบบหน้าตาพิเศษพิเศษกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆ
อา อาๆดิไซน์มาแล้วว่าอันเนี้ยขายดี อะไรอย่างเงี้ย เออ
<laughs> เออเออเหมือนประมาณว่ามันมันคือมันมาตามแบบ market demand อ่ะเออเพราะงั้นมันค่อนข้างแบบเป็นธุรกิจซึ่งจริงๆเราเขาเป็นสิ่งมีชีวิตอะค่ะเออก็อาจจะแบบดูตรงนี้ไว้ซึ่งมันเป็น
ๆค่ะ
mistake ที่พีทคือตอนแรกที่มันอย่างที่บอกมันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วแล้วเราก็เราก็เช็คในมุมอื่นๆว่าเรา
อืม
compatible กับน้องไหมเราดูแลน้องได้ไหมอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ดูลึกไปถึงในแง่ของธุรกิจการ
อืม
breed แมวอะไรอย่างเงี้ยเออก็เพิ่งมารู้ทีหลัง
อืม อืมโอเค
ค่ะอาจจะโชคดีที่แบบบัมกินก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรมากไม่ค่อยไม่ค่อยมีเจ็บป่วยหรืออะไรคือยังไม่ยังไม่มีอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อาจจะ
อาๆ
aware ไว้
อะ วันนี้ขอบคุณพี่ PEACHII มากเลยนะคะ ได้ข้อมูลเยอะมากเลยนะ หมายถึงสำหรับใครที่เล็ง ๆ อยู่ว่าอยากจะเลี้ยงแมว แต่ว่า
<coughs>
ฟังพี่ PEACHII แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบเล่นๆน่ะ มันไม่ใช่เราซื้อมาเป็น prop ถ่ายรูปเล่นแป๊บเดียว
ใช่
จริงๆมันคือการ
ไม่ไม่
รับผิดชอบสิ่งมีชีวิตหนึ่งเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่า Podcast episode นี้จะเป็น checklist ให้ละกันเนาะ ที่ทุกคนไปตรวจ ตรวจดูก่อนว่าข้อไหนเราพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้าง พันธุ์น้องแมวอะไรที่พี่ PEACHII บอกเมื่อกี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ PEACHII มากเลยนะคะ ขอบคุณบัมกินด้วยนะคะ
<laughs>
สำหรับคนที่ชอบฟัง Podcast ทาง YouTube ฝากกด subscribe ช่อง The Standard Podcast พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อเตือนเวลามี episode ใหม่ๆด้วยนะคะ ติดตามฟัง New Year New You My First Time Podcast ที่จะทำให้ปณิธานปีใหม่ของคุณเป็นจริง เพราะปณิธานปีใหม่จะสำเร็จได้ ต้องเริ่มจากการมีครั้งแรกค่ะ